สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ช่องผู้หญิงดูบอลทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ เช้าหลังจากศึกแดงเดือดจบลงนะคะ เป็นเช้าที่แฟนๆ ก็ เหงาหงอยเลย โดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะคะ แต่จะมีแฟนทีมหนึ่งเนี่ยเขาละลิกละลีกันเหลือเกิน <laughs> นั่นก็คือแฟนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ละลิกละลีหนักกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออาร์เซนอลค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะลิเวอร์พูลค่ะ หลังจากจบแสง ศึกแดงเดือดนะคะ ก็หล่นตึกลงมาอยู่อันดับที่สองของตารางทันทีนะคะ หนึ่งแต้มในการเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เสียหายแต่ไม่ดีพอที่จะรักษาจ่าฝูงไว้ได้นั่นเองค่ะ ก็หลังจากจบเกมนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีประเด็นเยอะแยะมากมายเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลนะ ทำไมลิเวอร์พูลในการลงเล่นที่แอนฟิลด์ที่โอ้โห นับตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้เอาชนะคู่แข่งมาได้ตลอดเลย แล้วสุดท้ายคืออะไรคะ คืออะไรไม่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ แล้วก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นในเกมนี้แม้แต่ประตูเดียว ทุกสิ่งอย่างในเกมนี้มันดูเร่งมันดูรีบไปหมดเลยนะคะ ก่อนเกมนะคะ ใครๆก็คิดว่าโหยยังไงลิเวอร์พูลก็ชนะ ยังไงลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโอกาสชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อยู่แล้ว เพราะว่ามีฟอร์มที่ดีกว่า แล้วสถิติในการลงเล่นในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้ใคร ก็คือเรียกได้ว่าเอาชนะคู่แข่งมาได้รวดตลอดเลย แถมการลงเล่นในบ้านเนี่ยหกจากเจ็ดเกมนะคะลิเวอร์พูลก็ยิงประตูใส่คู่แข่งเนี่ยสามประตูขึ้นไป แต่ทำไมทำไมทำไมกับแมนยูมันไม่มีประตูเกิดขึ้นสักประตูเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนเกมค่ะต้องบอกว่าเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยโอ้โหก็เลือกใช้ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเฟอร์จิลฟานไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ โมซาลาห์ที่ได้พักในเกมกลางสัปดาห์นะคะ ในเกมที่ออกไปเยือนยูเนียนซากิรุเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางไปเลยยกเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็คือจัดเต็มเลยนะคะจัดเต็มไม่ใช่จัดจัดเต็มนะคะจัดเต็มเลยนะคะเอาผู้เล่นบรรดาเหล่านี้นะคะ เอาพักไว้นะคะให้พักแบบเต็มๆเลย แล้วก็มาเล่นสุดสัปดาห์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ แต่ต้องบอกว่าของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าใครๆก็คิดว่าเฮ้ยเทนฮากเนี่ยต้องมีการเอามาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยลงมาปั่นเทรนต์แน่นอน แต่ท้ายที่สุดกลายเป็นว่ามาคัสแรชฟอร์ดนะคะได้ออกสตาร์ทเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวจริงของพวกเขาเนี่ยเลือกไปเลยค่ะฮอยลุนกานาโชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยก็ลงมาช่วงแบบนาทีท้ายๆนะคะ รูปเกมในเกมนี้ต้องบอกว่า เปิดเกมมาค่ะก็เป็นลิเวอร์พูลนะคะที่ทำได้ดีกว่าในแง่ของเกมรุกนะคะครองบอลมากกว่าโอกาสยิงมากกว่าลูกตั้งเตะมากกว่า แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นทำได้แค่การครองเพราะว่าฟุตบอลครองบอลเยอะกว่าโอกาสยิงมากกว่าตรงกรอบมากกว่าคอร์เนอร์มากกว่าไม่ได้แปลว่าคุณจะได้สามแต้มสิ่งที่จะทำให้คุณได้สามแต้มคือการมีประตูนะคะแต่เกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลนะคะไม่สามารถ จบสกอร์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวที่เป็นแบบจะแจ้งนะคะจะแจ้งที่แบบเห็นแบบได้ลุ้นโฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยเนี่ยเอาสำนักสำหรับติ๊กอะติ๊กว่าไม่มีนะคะติ๊กคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเคยทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะแบบจะแจ้งอะอย่างก่อนจบ เอ่อก่อนจบเกมเนี่ยติ๊กได้ยินแบบประมาณลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงประมาณยี่สิบเจ็ดครั้งสักประมาณนาทีที่เจ็ดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะยี่สิบเจ็ดครั้งแต่นั่นเป็นเพียงแค่โอกาสยิงแบบล่องลอยไม่ได้มีประสิทธิภาพในขณะที่เอริกเทนฮากนะคะเกมนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเอริกเทนฮากมีประสบการณ์จากเกมซีซั่นที่แล้วที่มาโอ้ยบูมบามใส่ลิเวอร์พูลแล้วสุดท้ายคือโดนสวนตุ้มเละในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มไม่ดีเท่ากับแมนยูปีที่แล้วด้วยนะ เออถ้าว่าอันนี้เราเทียบในฤดูกาลที่แล้วนะคะเอริกเทนฮากปีนี้มาเลยค่ะรถบัสแปดชั้นนะคะแล้วต้องบอกว่า มันได้ผลเว้ยเพราะว่านักเตะแมนยูเออ นักเตะแมนยูก็คือเกะกะไปหมดเวลาได้บอลเวลาลิเวอร์พูลได้บอลแมนยูคือไปตั้งรับกันเร็วมากเล่นรถบัสแปดชั้นลิเวอร์พูลเนี่ยเจาะได้ยากแล้วสิ่งที่สำคัญเลยเมื่อคืนที่ติ๊กได้ยินก็คือว่าติดวารานอีกแล้วครับติดวาราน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 ใครเห็นด้วยว่าเกมเมื่อคืนไปยังไงก็คือติดแต่วารานนะคะบอลติดวารานเยอะมากวารานคือทำตัวใหญ่เกะกะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใครเห็นด้วยกดหนึ่งให้หน่อยนะคะใครเห็นด้วยกดหนึ่งให้หน่อยเพราะว่าเกมเมื่อคืนเอาจริงนะสำหรับติ๊กอะคือบอลเนี่ยมันติดวารานเยอะจริงๆพอบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายวารานตัดได้วารานดักได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องชมว่าเกมรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนะคะมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะคะมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆจอดรถบัสแปดชั้นอย่างที่ติ๊กบอกแหละว่าแนวรับสี่คนลงไปรับทั้งหมดนะคะแถมแดนกลางอีกเนี่ยของพวกเขานะคะอย่างพวกแบบไมนูอะไรใดๆเอ่ยอย่างเงี้ยก็ยังคงช่วยสกรีนเกมรับของลิเวอร์พูลนะคะเอาจริงนะถ้าหากว่ายก Man of the Match ให้เนี่ยสำหรับติ๊กอะ Man of the Match ก็คือต้องให้วารานแล้วแหละนะคะคือต้องให้วารานแล้วแหละเพราะว่าเมื่อคืนน่ะคือวารานเก็บกินเรียบจริงๆนะคะแล้วก็รูปเกมอย่างของลิเวอร์พูลเมื่อคืนอะเกมรุกนะคะบุกบุกบุกคือติ๊กรู้สึกว่าจังหวะมันเร่งเกินไปถ้าหากว่าใครย้อนไปดูอะหรือใครได้ดูเกมที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนกันเห็นเหมือนกันว่ารูปเกมเมื่อคืนลิเวอร์พูลเนี่ยโดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยคือมันเร่งมากจังหวะมันเร่งแบบเร่งสุดๆเลยแบบเหมือนบิดคันเร่งหนึ่งร้อยแปดสิบอะเออนะคะเร่ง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 สุดท้ายแล้วพอมันเร่งมากๆผู้เล่นอย่าง เอ่อโซโบสไลเล่นไม่ได้ค่ะ เล่นไม่ได้โดนกดดันนะคะ สุดท้ายโซโบสไลก็คือโดนเปลี่ยนออก จริงๆแล้วติ๊กเห็นตั้งแต่นาทีที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม ติ๊กเริ่มรู้สึกว่าโซโบสไลเล่นไม่ได้แน่ๆเลย คือจังหวะมันเร่งไป เร่งแล้วก็โซโบก็เร่งตัวเองสุดท้ายเนี่ยทำบอลเสียจ่ายบอลพลาด แล้วเรารู้สึกว่านี่มันเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่แย่มากๆของโซโบสไลโซโบสไลเคยมีมาตรฐานการลงเล่นที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เกมนี้ก็คือเสียเสียเสีย จนเราสังเกตมานาทีที่ สิบเจ็ด ก็แล้วก็ยังเหมือนเดิม จนนาทีที่ สามสิบ ติ๊กตัดสินใจโพสต์ในเพจเลยว่า ถ้าหากว่าโซโบสไลเล่นแบบนี้ ยังลกลกยังลนลนยังจ่ายบอลพลาด ยังออกบอลพลาด ยังไม่สามารถเชื่อมเกมกับโมซาลาติด สุดท้ายโซโบสไลจะโดนเปลี่ยนออกในครึ่งหลัง แล้วสุดท้ายนะคะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ครึ่งหลังมาบอสก็เลือกที่จะถอดเลยแล้วส่งฮาวิเอลเรียส่งเคอร์ติโจลงมาอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะมาลุ้นว่าจะหวังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้าง Impact ให้กับทีมอะส่งโคดี้กักโปลงมาถอดดาวินนูเยสออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในเกมนี้ดาวินนูเยสก็ไม่สามารถสร้าง Impact อะไรให้กับเกมได้นะคะ เราไม่สามารถสร้างโอกาสคำว่าแบบ Big Chance ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ การเปลี่ยนแปลงในครั้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือที่ว่ามันมันไม่ มันไม่มีเลยนะคะ แต่สิ่งที่เป็น Big Change สำหรับลิเวอร์พูลเลยการคือการสร้างโอกาสในการเปลี่ยนแปลงให้กับแมนยูคืออลิสันเบเกอร์นะคะ เพราะว่าในเกมนี้อลิสันเบเกอร์ยังคงเป็นผู้เล่นที่ยังสามารถโชว์เซฟให้กับทีมได้ โอกาสแมนยูเอาจริงนะ แมนยูเกมนี้คือรถบัสแปดชั้นมารับแล้วรอสวนกลับมารับแล้วรอโต้กลับแต่เกมโต้กลับของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะมากมาย แต่ถ้าหากว่าเรานับครึ่งหลัง โอกาสที่แบบแมนยูได้โต้กลับแบบอุ้ยดูดูแบบดูเราได้จิกปลายเท้าอ่ะคือครึ่งหลังเนี่ยประมาณสามครั้งด้วยกันนะคะ แล้วมันเป็นสามครั้งที่อาริซอนเบเกอร์ได้เซฟนะคะมีแบบเซฟจะจะเลยอ่ะคือสองครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยอาจจะไม่ได้จะแจ้งอะไรมากมายนะคะ แต่อาริซอนเบเกอร์เนี่ยก็ยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญที่ยังคงยังคงสร้างความแตกต่างในแง่ของเกมรับให้กับลิเวอร์พูลได้อยู่ คือยังคอยแบบว่ายังคอยเซฟ ยังคอยปกป้องทีมไม่ให้ทีมเสียประตูได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอะกองกองหน้าเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ อย่างดาวินนูเยสพอได้บอลมาเหมือนบางทีอ่ะคือไม่กล้าเล่นด้วยตัวเองเหมือนกดดันอ่ะ เหมือนกดดันหรืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่คือติ๊กอะรู้ว่าดาวินนูเยสเป็นผู้เล่นที่ มี passion เยอะนะคะ ดาร์วินนูเยสเป็นผู้เล่นที่มี passion เยอะ เราต่างคนทุกคนน่ะที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเรารู้อยู่แล้วว่าดาร์วินนูเยสเป็นผู้เล่นที่มี passion เยอะมาก แต่บางทีอ่ะมันเยอะจนล้นนะคะ พอเยอะจนล้นปุ๊บเวลาที่เขาทำไม่ได้เขากดดันตัวเอง เขากดดันตัวเองสุดท้ายกลายเป็นว่ามันมันออกมาไม่ดีแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าสถิติของดาร์วินนูเยสอะคือดาร์วินนูเยสไม่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลมาแล้วสิบเกมติดต่อกันในทุกรายการนะคะ ดาร์วินนูเยสเนี่ยยิงประตูให้ลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดเลย คือเกมกับ Nottingham Forest นะคะ แล้วก็นับตั้งแต่นั้นมานะคะ นับตั้งแต่เกมกับลูตันทาวน์มานะคะ ดาร์วินนูเยสค่ะไม่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลมาเลยนะคะอะเกมกับลูตันนะเกมกับเบรนท์ฟอร์ด เกมกับแมนซิตี้ เกมกับฟูลแลม เกมกับเชฟฟิลด์ เกมกับคริสตัลพาเลซล่าสุดเลยนะคะนี่คือเกมที่ เจ็ด ในศึกพรีเมียร์ลีกที่เขาไม่ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลมาเลยนะคะ นั่นคือเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก่อนหน้านี้ค่ะก็จะเป็น สาม เกมในศึกยุโรปนะคะก็คือยูโรปาลีกนะคะเออเราก็รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ติ๊กมีความรู้สึกว่าเข้าใจว่า กองหน้ามันไม่ได้มีใครที่มันจะสามารถยิงประตูได้ทุกเกมหรอก คือมันอาจจะมีบางซีซั่นที่มัน peak อะมันยิงได้เกือบทุกเกมทุกเกมทุกเกมอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ มันน้อยมากๆเลยที่จะมีกองหน้าที่สามารถยิงประตูได้ทุกนัด แต่เราก็เข้าใจไงว่า เอ้ยมันก็เราเข้าใจว่ามันไม่จำเป็นต้องยิงทุกนัดอ่ะบางเกมเราอาจจะมีส่วนกับทีมอ่ะดึงคู่แข่งให้เพื่อนมีพื้นที่ในการเล่น ให้เพื่อนสามารถเข้าไปยิงประตูได้ เราจะจ่ายให้เพื่อนยิงประตูได้ แบบนั้นเราเข้าใจ แต่นี่ไม่เลยนะคะ ดาร์วินนูเยสก็คือ อย่างเกมเมื่อคืนไม่สามารถสร้างความแตกต่างอะไรให้กับทีมได้ ไม่สามารถสร้าง impact ให้กับทีมได้ บางทีสิ่งที่ยังคงเป็นปัญหาสำหรับดาร์วินนูเยสที่ติ๊กพูดมาตลอดเลยก็คือเรื่องของการเช็คลายล้ำหน้า ดาร์วินนูเยสยังคงเป็นผู้เล่นกองหน้าที่เช็คลายล้ำหน้าไม่ดีโดนจับล้ำหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเออ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาร์วินนูเยสทำไมดาร์วินนูเยสถึง อยู่ๆก็หยุด stop ไปแบบดื้อๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ อาจจะพูดกับแฟนแมนยูว่าเฮ้ยแมนยูเนี่ย ดีใจพอใจแล้วเหรอ ทุกวันนี้พอใจแล้วเหรอกับผลการเสมอลิเวอร์พูลเอาจริงนะ อันนี้ในมุมติ๊กอะคือติ๊กอะเข้าใจในฐานะแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ โอ้โห เคยดุดัน เคยแบบเป็นทีมที่น่าเกรงขามของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เออ คือตอนนี้คือเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ในยุคนี้ความน่ากลัวคือมันลดน้อยลงนะคะ มันลดน้อยลงคือปัญหาต่างๆ นานาของแมนยูทั้งปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บที่นักเตะเจ็บเป็นสิบคนเลย ไหนจะกัปตันทีมที่ โอ้โห แบบ เพิ่งแบบสะสมเหลืองครบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ติ๊กว่าเรารู้อยู่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาลิเวอร์พูลมาเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยความเป็นรองอ่ะการมีหนึ่งแต้มสำหรับพวกเขาอ่ะมันเป็นหนึ่งแต้มที่มีค่านะมันเหมือนกับเราในซีซั่นที่แล้วอ่ะที่เราเจอกับแมนยูตอนที่เราฟอร์มไม่ดีเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยการการที่เราเสมออ่ะมันคือนี่มัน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 คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้แล้วตั้งเป้าไว้แล้วแต่ถ้าหากว่าเราชนะนั่นคือกำไร นะคะแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะคือเขามาคือเราเห็นอยู่แล้วว่าลูกเกมเขารถบัสแปดชั้นแน่นอนว่าเขามาเพื่ออย่างน้อยมีหนึ่งแต้มออกไปส่วนสามแต้มนั้นคือกำไรนี่คือสิ่งที่ติ๊กพูดไว้ตั้งแต่ในไลฟ์ก่อนเกมในคลิปตั้งแต่ตอนเช้าไปไล่ฟังเลยว่าคลิปเมื่อวานที่ติ๊กลงตอนเช้าติ๊กก็พูดแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยการที่เราแบบ มีแบบมีฟอร์มที่ดีเราน่าจะมีโอกาสชนะแมนยูเยอะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแต่ทุกคนอาจจะมองข้ามบางคนอาจจะมองข้ามเรื่องผลการเสมอซึ่งติ๊กบอกอยู่แล้วว่าหลายๆคนถามว่าคิดว่าเกมวันนี้ยังไงเป็นอย่างไรติ๊กก็พูดเลยว่า ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะแพ้คิดว่าอย่างน้อยเสมอเออ แต่สุดท้ายนั่นแหละมันก็ออกมาเสมอจริงๆนะคะมันก็ออกมาเสมอจริงๆเพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้ดีพอที่จะสามารถเก็บสามแต้มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทั้งที่เราลงเล่นในบ้านนะคะเราไม่สามารถเจาะเกมได้กองหน้าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่มีนักเตะคนไหนที่สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้เพราะว่าเมื่อในเกมเมื่อคืนนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย ลกลกลนๆกันหลายคนเลยอย่างครึ่งหลังเนี่ยซิมิกัสก็ ซิมิกัสครึ่งแรกเล่นโอเคนะคะแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็คือซ้ายผ่านตลอดนะคะเกมรับเนี่ยซ้ายผ่านตลอดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเติมเกมเยอะเติมเกมสูงอะไรเงี้ยเออพอโดนสวนนะคะก็ผ่านตลอดผ่านตลอดอะไรเงี้ยเออบอลทางซ้ายเราอะผ่านตลอดเยอะมากๆเลยนะคะจนแบบหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มแบบไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของซิมิกัสแล้วเพราะว่ากลัวว่าแมนยูจะตุ้มนะคะเพราะว่าแมนยูสวนมาแล้วเราจะตุ้มอะไรเงี้ยเออนะคะติ๊กก็เข้าใจตรงนั้นนะคะส่วนเทรนต์เมื่อคืนน่ะ ก็ถามว่า ยังสร้างอันตรายในเกมรุกได้ไหมก็ยังคงได้แต่ก็ยังคง drop ลงนะคะก็ยังคง drop ลงอะโคดี้กักโปลงมาสร้างโอกาสได้ไหมก็ไม่ ฮาวิเอเรียตลงมาสร้าง Impact ได้ไหมไม่เคอร์ติโจนก็ยิ่งแล้วใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนเทรนต์เนี่ยอันนี้คือคือหนักกว่าเกมอื่นๆนะคะเพราะว่าเราเข้าใจว่าเทรนต์มีโอกาสที่อ่ะพยายามจะลองพยายามจะเปิดพยายามจะ cross บอลพยายามจะ cross บอลข้ามฟากแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อคืนในเกมเมื่อคืนเทรนต์เองก็ จ่ายบอลพลาดเยอะอยู่เหมือนกันการเปิดบอลน่ะก็คือพลาดอยู่เหมือนกันคือเทรนต์น่ะเคยแม่นกว่านี้ในเกมที่แล้วนะคะคือเทรนต์เคยแม่นกว่านี้แต่สุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าผู้เล่นเราอ่ะมันไม่ได้มีความพอดีเลยในเกมเมื่อคืนอ่ะอีกอย่างคนนึงที่อยากจะพูดถึงมากๆเลยก็คือวาตารุเอนโดนะคะวาตารุเอนโดเมื่อคืนนะคะต้องคือเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าวาตารุเอนโดเนี่ยคือเป็นผู้เล่นที่โอ้โห ค่ะติ๊กว่าเขาเรียนรู้จากเกมที่แล้วขอ insert ภาพก่อนนะ ติ๊กว่าเขาเรียนรู้จากเกมที่แล้วในเกมที่ เราเจอการเข้าบีบหนักๆนะคะ การเจอการเข้าบีบหนักๆ เจอการเข้าบอลเร็วนะคะ เกมนี้วาตารุเอนโดเล่นแบบ ง่ายๆ คลายบอลออกจากตัวเร็ว ได้บอลปุ๊บคลายบอลออกช่วยเกมรับได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ติ๊กว่าเขาเขาพัฒนาขึ้น แต่ถามว่ายังมีจังหวะที่คลายบอลช้าอยู่ไหมมีนะคะ มีอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าว่าเราเทียบกับเกมที่แล้วถือว่าดูดีขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ ดูดีขึ้น เป็นผู้เล่นที่ติ๊กยกให้ว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นดีที่สุดในแผงแดนกลาง แบกแดนกลาง นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่วาตารุเอนโดแบกแดนกลางค่ะ อืม ใครเห็นด้วยนะคะ ก็กดหกเอ้ยกดสามมานะคะ ใครเห็นด้วยก็กดสามเข้ามาละกันนะคะสำหรับวาตารุเอนโด แต่สำหรับติ๊กอะติ๊กรู้สึกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เล่นดีที่สุดนะคะ ในแผงแดนกลางเนาะ อาจจะเล่นดีที่สุดเกือบทุกคนในทีม แต่ก็ยังคงถ้าหากว่า Man of the Match ในเกมเมื่อคืนสำหรับติ๊กติ๊กให้ใคร ติ๊กก็ยังคงให้อาริซอนเบเกอร์เป็น Man of the Match ในเกมนี้อยู่นะคะ หลังจากจบเกมอะมันมีประเด็นดราม่าขึ้นมานะคะ นั่นก็คือประเด็นการถกเถียงนะคะ ระหว่างทางด้านของเฟอร์จิลฟานไดนะคะ ขอ insert ภาพขึ้นแบบนี้แล้วกันนะคะ เป็นภาพเล็กๆเนาะมุมนี้เนาะ คือคือบทสัมภาษณ์ของเฟอร์จิลฟานไดเนี่ยเรารู้แหละว่าเฟอร์จิลฟานไดเนี่ยหงุดหงิดกับเกมนะคะ แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์อะว่าเออสถิติในเกมเมื่อคืนเนาะคือลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลกว่า สิบหก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่แมนยูเนี่ยครองบอลเพียงแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เราเนี่ยโอกาสตรงกรอบนะคะ แปด ครั้ง corner ถึง สิบสาม ครั้งด้วยกันเนาะคือเขาก็ให้สัมภาษณ์แบบหงุดหงิดแหละ จนทางด้านของ เอ่อรอยคีนเนี่ย ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยออกมาพูดว่าเนี่ย จองหองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก็คือเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยว่า คือเขาคือเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์มานะคะว่า เออมีเพียงแค่ลิเวอร์พูลเนี่ยที่ เล่นเพื่อต้องการชัยชนะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยเราเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่า มีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสได้หลายครั้ง แต่บางทีลูกยิงของเราเนี่ยมันสามารถเซฟได้ง่ายเกินไปโอนาน่าก็คือเซฟได้ง่ายเกินไป โดนทางด้านของแมนยูตัดได้ง่ายเกินไป บางครั้งเนี่ยเราควรที่จะเลือกจ่ายให้เพื่อนมากกว่า แล้วเขาก็บอกอีกด้วยนะคะว่าคือเราเนี่ยนะคะลิเวอร์พูลเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทุกๆด้าน สิ่งที่ขาดคือในจังหวะการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายมันเป็นอะไรที่หงุดหงิดมาก ในเกมนี้ถ้าหากว่าใครได้ดูต่างก็จะรู้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นคนที่เป็นทีมที่ต้องการชนะอยู่ฝ่ายเดียว ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหลังจากจบเกมพวกเขาดีใจกับการที่มีหนึ่งแต้ม ในขณะที่เรารู้สึกผิดหวัง แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีและพวกเขารู้ว่าเนี่ยคือการอันตรนี่นี่คือสิ่งที่อันตรายเมื่อมาเยือนที่แอนฟิลด์ปีก่อนเราเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยความรู้สึกไม่ดีนัก และสุดท้ายเราชนะอย่างขาดลอย แต่นั่นไม่ได้มีความหมายในที่นี้เลย วันนี้เราสมควรเป็นผู้ชนะ แต่เราต้องเดินหน้าต่อแล้วก็เรียนรู้จากสถานการณ์ที่ผิดพลาดนะคะ สิ่งที่ ทำให้ทางด้านของรอยคีนเนี่ยรู้สึกปี๊ดเลยนะคะปี๊ดเลยก็น่าจะมาจากสิ่งบทสิ่งที่ ทางด้านของเฟอร์จิลฟานไดบอกว่าเราเนี่ยต้องการชนะนะคะเราต้องการชนะอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่แมนยูเนี่ยโอ้ย happy กับการมีหนึ่งแต้มนะคะรอยคีนเนี่ยก็บอกเลยว่าฟานไดเนี่ยโอ้โหแบบเย่อหยิ่งจองหองมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งเนี่ยเฟอร์จิลฟานไดเนี่ยควรที่จะสำเนียกไว้ว่าทีมที่เขาเล่นให้เนี่ยเพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยเดียว ตลอดระยะเวลาที่แบบสามสิบปีอะตลอดว่ากันง่ายๆก็คือว่าเนี่ยมึงควรจำใส่กะโหลกมึงไว้มึงอย่ามาจองหองว่า ว่าทีมมึงเนี่ยเก่งนู่นนั่นนี่เพราะว่าตลอดระยะเวลาสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทีมมึงเนี่ยเพิ่งได้ แชมป์พรีเมียร์ลีกแค่ แชมป์เดียวเออมึงควรจำใส่เนี่ย มึงไว้นะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าถ้าแปลแบบหยาบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าถ้าแปลแบบแบบหยาบๆเลยก็คือในทำนองนี้นะคะก็ว่าง่ายๆเขาก็ไม่ happy แหละก็ก็ตามสไตล์เขาก็ออกมาปกป้องทีมรักของเขามันมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะแล้วก็รอยคีนก็บอกนะคะว่าเขาบอกว่ามีลิเวอร์พูลเนี่ยทีมเดียวเพียงอ่าเขาบอกว่ามีเพียงแค่ลิเวอร์พูลที่อยากจะชนะแมนยูมีความสุขกับการมีหนึ่งแต้ม ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ลำบาก เหมือนที่มีอ่าเหมือนที่บางทีมเนี่ย เคยเป็นแบบนั้นมาหลายปีนั่นแหละเออนะคะไอ้ความเย่อหยิ่งนั่นแหละมันจะส่งผลร้ายกับเขาในเกมนี้นะคะรอยคีนก็บอกแบบนี้นะคะก็ออกมาฟาดฟันกันแบบเบาๆนะคะแต่อันนี้คือติ๊กว่า เข้าใจนะคะอันนี้คือติ๊กเข้าใจในมุมของรอยคีนนะว่าเออ มันก็คงเป็นเหมือนเราอะในฐานะที่เราเป็นแฟนบอลใช่ไหมคือก่อนหน้านี้คือคือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีฟอร์มที่ดีไม่ได้มีฟอร์มที่ดีใช่ไหมในซีซั่นที่แล้วการที่เจอกับแมนยูถ้าหากว่าใครได้ตามเพจติ๊กก็จะเห็นว่าติ๊กอะพูดมาตลอดว่าเฮ้ยการออกไปเล่นกับแมนยูในฟอร์มนะตอนนี้การเสมอเนี่ยคือคือผลสำเร็จของเราแล้วนะคือเราสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแต่ในขณะเดียวกันอะ แฟนลิเวอร์พูลอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เกมใหญ่อะ นี่คือเกมที่แบบนี่คือทีมที่เป็นคู่แข่งกันมาตลอดหลายปี แต่คือแต่คือคุณ happy หรอ คุณ happy แค่นี้หรอนะคะคุณ happy แค่นี้หรอกับการที่เสมอลิเวอร์พูลคุณมีความสุขแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเออนะคะติ๊กก็ก็เข้าใจเอาจริงก็แอบเข้าใจในมุมแบบ ในมุมของของคนคนที่ คนที่เป็นทีมเยือนแล้วฟอร์มไม่ดีนะคือเข้าใจทั้งสองมุมแหละนะคะแต่เข้าใจทั้งสองมุมแต่นั่นก็เราก็ไม่สามารถที่เราจะจะไปพูดอะไรให้เขาได้ปะ เออต่อให้เขาจะมารถบัสแปดชั้นนั่นก็คือแผนการเล่นของเขาหนึ่งในวิธีการเล่นของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเราก็เราก็จะไปว่าเขาก็ไม่ได้เด้อนะคะเราก็จะไปว่าเขาไม่ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเอริกเทนฮากเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะว่า เอ่อพวกเขาเนี่ยบุกมายันเสมอลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์เนี่ยมันเป็นเหมือนมันพิสูจน์ได้ว่าเออพวกเขาเนี่ยก็สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอแบบหลายๆคนเห็นบทสัมภาษณ์นี้อาจจะคิดว่าเออชนะยังไงวะในในเมื่อสถิติแบบต่างๆนานา stat ต่างๆนานาเนี่ยเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เอ้ยเป็นแมนเป็นเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยที่เหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นการครองบอลโอกาสการยิงการยิงตรงกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับติ๊กติ๊กรู้สึกว่าการที่เราชนะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องครองบอลมากกว่า stat ต่างๆนานาติ๊กว่านั่นเป็นเพียงแค่หนึ่งปัจจัยแต่ไม่ได้เป็นปัจจัยทั้งหมดนะคะคือติ๊กว่าติ๊กเข้าใจในแง่ของเอริกเทนฮากที่เขาบอกว่าเขาสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ตรงที่ว่า หนึ่งแหละ stat เขาว่าไอ้ เทคเทคนิคเขาวางมาเทคแท็กติกเขาวางมาเนี่ยมันเอาชนะลิเวอร์พูลได้จริงตรงที่ว่า เขาลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถทำอะไรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะคะติ๊กว่าพูดในแง่ของแท็กติกเนี่ยในแง่ของการเก็บเก็บแต้มแน่นอนแหละว่าการที่โอ้โหทีมเป็นรองตัวเจ็บเยอะลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับเท่าไหร่อันดับที่หกแล้วอันดับที่หกบุกมาแบ่งแต้ม อันดับที่หนึ่งได้แล้วทำให้อันดับที่หนึ่งเนี่ยหล่นมาเป็นรองจ่าฝูงได้มาอยู่อันดับที่สองได้เนี่ยติ๊กว่านี่คือการที่พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีติ๊กว่าบางทีเราอาจจะต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าการที่เรา เอาชนะคู่แข่งได้ไม่ได้แปลว่าเราต้องชนะในแง่ของ stat ต่างๆนานาพวกแบบโอ้โหการครองบอลต่างๆนานาคือติ๊กว่าไม่อ่ะอันอันนั้นเป็นเพียงแค่ปัจจัยส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดนะคะการที่เราจะชนะคู่แข่งไม่ได้แปลว่าโอ้โหเราจะต้องแบบ มีสกอร์ด้วยจะต้องโอกาสยิงเยอะกว่าครองบอลเยอะกว่า corner เยอะกว่าติ๊กว่าไม่นั่นคือแค่ปัจจัยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ใหม่นะคะเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ใหม่แต่ถามว่าติ๊กเข้าใจในมุมของคนที่คิดแบบนั้นไหมเข้าใจค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้หน่อยนะคะโอนาน่านะคะเมื่อคืนนะคะโอนาน่าก็บอกนะว่า บรรยากาศที่แอนฟิลด์เนี่ยธรรมดามากๆเลย เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะเออก็ ก็แอบแซวๆโอนาน่านะคะโอนาน่าก็ได้ทีก็ขิงนะคะเราก็เข้าใจแหละว่าเออ การที่บุกมาเสมอลิเวอร์พูลได้แล้วลิเวอร์พูลไม่สามารถยิงประตูใส่เขาได้เนี่ยเออมันมันมันก็มันก็เป็นสิ่งที่เขาก็รู้สึก proud อย่างหนึ่งถึงแม้ว่าถ้าว่าใครได้ดูจะเห็นว่าโอนาน่ามีจังหวะที่พลาดด้วยนะมีจังหวะที่พลาดด้วยนะคะแต่เราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้แหละนะคะเราไม่สามารถทำอะไรที่เขาได้ส่วนหนึ่งที่ว่าโอนาน่ารอดได้มันก็มาจากวารานด้วยแล้วก็ถามว่ามีจังหวะที่เขาเซฟไหมแน่นอนนะคะว่าเมื่อคืนก็มีจังหวะที่เขาเนี่ยเซฟด้วยนะคะโอนาน่าเนี่ยได้เซฟไปประมาณแปดครั้งด้วยกันแต่ทางด้านของอลิสันเบเกอร์เนี่ยได้เซฟแบบจะแจ้งก็คือหนึ่งครั้งแบบตรงกรอบเลยนั่นคือโอกาสเดียวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนะคะเออนะคะและนี่คือกระแสเอ้ยและนี่คือ รอบรู้เรื่องหงส์นะคะ ที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ก็ เออเป็นหนึ่งแต้มที่เรารู้สึกว่ามันเสียหายอ่ะเออหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เสียหายแต่สำหรับติ๊กมันเสียหายมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดีพอที่จะสามารถรั้งจ่าฝูงได้นะคะ แล้วก็สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหน่อยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะคะลิเวอร์พูลค่ะ ก็หล่นมาอยู่อันดับที่สองของตารางนะคะอาร์เซนอลค่ะนะคะมีอยู่อาร์เซนอลนะคะ หลังจากที่ชนะไบรตัน สองศูนย์ นะคะ ก็ขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะคะ ไปเป็นจ่าฝูงมีอยู่ที่ สามสิบเก้า แต้มหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะลิเวอร์พูลก็หล่นมาอยู่อันดับสองเนาะมีอยู่ที่ สามสิบแปด แต้มเท่ากับ แอดแอสตันวิลล่านะคะมีอยู่ สามสิบแปด แต้มเท่ากับแอสตันวิลล่านะคะ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับสองเพราะว่าประตูได้เสียลิเวอร์พูลเนี่ยได้ดีดีกว่านะคะ ต่างกันที่ ห้า ลูกนะคะลิเวอร์พูลค่ะประตูได้เสียเนี่ยคือมันบวกกันนะคะมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่แอสตันวิลล่าเนี่ยบวกอยู่ที่ สิบหก นะคะ นั่นเท่ากับว่าเราเนี่ยก็อือหือ เราก็เราก็นี่เหมือนกันเราก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเกมหน้าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเจอกับ อาร์เซนอลนะคะจะต้องเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลในคืนวันที่ ยี่สิบสาม หรือเช้าวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยแหละเวลาเวลาตามบ้านเรานะคะว่ากันง่ายๆก็คือว่าคืนวันที่ ยี่สิบสาม เวลาเที่ยงคืนครึ่งนั่นแหละนะคะ ก็จะเจอกับอาร์เซนอลนะคะแต่ก่อนจะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยเราจะเจอกับเวสต์แฮมก่อนนะคะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมก่อนในศึกลีกคัพนะคะอาร์เซนอลนี่แหละก็ต้องไปลุ้นว่าเราจะอย่างไรนะคะส่วน แอสตันวิลล่าเนี่ยเกมหน้าเกมหน้าเกมหน้าก่อนจะไปตัดกับแมนยูเนี่ยพวกเขาจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนนะคะจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนแล้วก็จะไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะแต่ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคือเกมเยือนด้วยนะคะเกมเยือนเนาะเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เราได้ได้ได้ลุ้นว่าเออแต้มอาจจะหลุดกันหน่อยตรงตรงนี้นะคะแต่ต้องอยู่ที่เราด้วยว่าอยู่อาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเป็นการตัดแต้มกันเองละนะคะพอตัดแต้มกันเองละ ทีมอันดับสามอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยยิ้มเลยมีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงในกรณีที่พวกเขาเนี่ยไม่พลาดเลยนะคะไม่พลาดเลยหรือเราพลาดอะหรือเราพลาดดันพลาดเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะก็ต้องรอดูนะคะศึกพรีเมียร์ลีกก็น่าจะสนุกสนานกันเนาะน่าจะสนุกสนานกันแหละปีนี้ก็คือเบียดกันสุดๆเหมือนกันนะคะเราไม่เคยเอาจริงนะดิว่า น่าจะหลายน่าจะสามซีซั่นละมั้งที่เราไม่เห็นอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเบียดกันขนาดนี้มาก่อนนะคะมันเบียดกันมาก่อนเนาะมันแบบปกติเนี่ยมันทิ้งกันไป ห้าหก แต้มแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันก็แบบค่อนข้างที่จะเบียดกันเนาะและนี่คือรอบรู้เรื่องของกับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะใครคิดเห็นอย่างไรกับเกมแดงเดือดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยด้วยนะคะไว้ด้วยไม่ใช่ด้วยด้วยเนี่ยเห็นไหมสลวนนอนดึกด้วยแล้วก็ไม่สบายด้วยก็สลวนหนักกว่าเดิมอีกนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะส่วนใครนะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผู้หญิงดูบอลด้วยนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย